ในที่สุดเกม One Punch Man The Strongest ก็อัปเดตกิจกรรมครบรอบ 5 ปีมาครับ ก็เมื่อวานนี้ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปในช่วงบ่ายแล้วก็มาเปิดตอนเย็นนะครับ ก็พออัปเดตเปิดเข้ามาเนี่ย พี่ก็มาดูว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อต้อนรับเซิร์ฟเวอร์ 646 ที่จะเปิดวันเสาร์นี้ พี่จะไปเล่นด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าเราสามารถเริ่มต้นด้วยตัวอะไรกันบ้างนะฮะ เราอาจจะได้เล่นตัว SSR บวกฝั่งฮีโร่บ้างก็ได้นะครับ เพราะว่ามีหินฮีโร่มาแจกในหลากหลายกิจกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะมีความเป็นไปได้ครับ
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค 18 บาท เติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า 25 บาท พร้อมแบงค์เขียว 1 แบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค VIP 149 บาท เราจะจ่ายขั้นเทพแค่ 107 บาทเท่านั้น จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง ใครอยากเข้ากลุ่มแชทเซิร์ฟเวอร์ 646 ทัก Facebook พี่มาเลยนะครับ ปลั๊กกี้ ภาวันท์สุดเกต ด้วยความที่มีหินฮีโร่แจกเยอะมากครับ มีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เล่นฮีโร่ SSR บวกฝั่งฮีโร่กันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบองเหล็กคิดสั้นนะ จะเป็นจักรพรรดิเด็กคิงแหวงแก่งขนาดนี้ได้อย่างไร ปู่ซิลเวอร์แฟรงการั่วนะครับ แล้วก็อะตอมิกคิดสั้น มีอะไรอีกอะซอมบี้แมน แฟดประกายเกลือ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยตัวคอ ที่ต้องบอกว่าถ้าเอาตอนนี้น่าจะเล่นยาวๆอยู่เพราะว่าจักรพรรดิเด็กตัว UR เพิ่งไปแล้วก็ยังไม่มีกำหนดวนมาในเร็วๆนี้ เราอาจจะเอาม้าเหล็กเนี่ยมาเป็นคอก็ได้นะครับ เราไปดูกัน ว่ากิจกรรมครบรอบ 5 ปีที่อัปเดตมามีอะไรบ้าง แล้วก็มันมีหินฮีโร่ให้จากไหนได้บ้างที่เราสามารถรวบรวมให้ครบ 4 ก้อนมาดูกันครับ อันดับแรกเนี่ยล็อกอินมือใหม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับล็อกอินมือใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนของเก่าออกหมดแล้วก็เป็นของใหม่นะ ซึ่งเราเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นมีตั๋วแจกเยอะแยะมากมายล็อกอินมือใหม่มันจะมี 2 สัปดาห์ครับ ในสัปดาห์ที่2เนี่ยถ้าไม่ผิดพลาดย้ำวงเล็บว่าถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ มันจะมีแบบนี้ ซึ่งในวันสุดท้ายหรือว่าวันที่ 14 ของเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ เขาจะให้รางวัลเป็นหินฮีโร่ อันนี้เรารับนับเป็น 1 ก้อนแล้ว นะที่เราจะได้ อีกจุดหนึ่งที่จะได้นั่นก็คือฮีโร่ X ปีศาจครับ เวลาเปิดเซิร์ฟใหม่ฮีโร่ X ปีศาจเนี่ยผ่านด่านมันจะมี quest กิจกรรมให้ทำแล้วก็ประมาณด่านกลางๆ ประมาณวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 เนี่ยเราจะได้หินฮีโร่1ก้อนอยู่แล้ว เป็น 2 ก้อน อันนี้ที่จะได้ อีกหนึ่งจุดที่เราจะได้ นั่นก็คือกิจกรรมตรงนี้ฮะ 220 ตัวแดงนี่220 ตัวแดงมันยังมีอยู่ไหม น่าจะเป็นของสัปดาห์แรกเป็นของอันนี้220 ตัวแดงสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นหินพัฒนาฮีโร่หรือว่าหินพัฒนาปีศาจน่าจะเป็นของสัปดาห์ที่2นะครับที่หลังจากหมดปู่บอมไปแล้วก็จะได้อีก1อันเป็น3หินฮีโร่เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเราทนเล่นปีศาจมาตั้งนานครับตอนนี้เรากำลังจะได้เป็นฮีโร่แล้วอีก1อันหาจากไหนครับคนดูอีก1อันนี่ครับกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ5ปีครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้ซึ่งก็จะมีการขอพรเฉลิมฉลองครับที่เราสามารถใส่ไปได้ว่าเราจะขออะไรหนึ่งในนั้นรางวัลมีหินฮีโร่ด้วยนะ รับรางวัลได้ในอีก7วัน ก็คือขอวันนี้รับได้อีก7วันว่างั้นเถอะกดขอพรไปเลยหินฮีโร่แต่พี่ไม่แน่ใจหรือว่าครบรอบปีก่อนๆเป็นยังไงบ้างครับเราสามารถขอหินฮีโร่ได้ซ้ำในช่อง2ช่อง3ช่อง4ไหมคอมเมนต์มาบอกต่อกันหน่อยหรือว่าเราสามารถเลือกได้พวกหินปีศาจแล้วก็ของทองที่เหลืออีก2อย่างนะครับเลือกซ้ำได้หรือเปล่าถ้าเลือกซ้ำได้ก็คือครบ4เลยแต่น่าจะไม่ได้ใช่ไหมได้แค่อันเดียวแต่ว่าเท่านี้เราก็ทำหินฮีโร่ได้ครบ4อันแล้วน้อง เชโดแบบนี้เอาตัวอะไรดีแล้วน้องเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่646บางคนบอกว่าพี่ผมเบื่อแล้วเอาหินปีศาจจากกิจกรรมบาคุโกที่มันเปิดวันที่8ของซาว่าเปิดเนี่ยผมอยากได้ฝั่งฮีโร่บ้าง เมื่อวานนี้พี่จัด tier list ไปฝั่งฮีโร่แต่ถ้าเกิดมาแบบนี้ขออนุญาตเปลี่ยนนะฮะตามสถานการณ์ของเซิร์ฟเวอร์นะถ้าพรุ่งนี้646เราอยากจะเล่นอยู่ไหนวะ อยู่นี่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 เอากดผิดอีกอันนี้ถ้า646อยากจะเล่นนะครับสถานการณ์ตอนนี้คือเราไม่มีตัว core เราจะมีตัว core ได้คือปู่บอมเท่านั้นนะครับการที่เอาพี่ม้าอัศวินขับรถก็ไม่เลวแล้วก็ไปหาตัว UR เป็นตัว damage ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นสายฟรีสายดองอะไรก็ได้นะครับ2เดือนเราก็ได้แล้วตัว UR ตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์646ก็คือดวงอาชูราโหมดที่เราจะได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับอัศวินขับเคลื่อนหรือถ้าใครครับเติมความฝันของใครหลายคนความฝันของพี่เช่นเดียวกัน กระบองเหล็กคิดสั้น อยากจะมาปั่นเหลือเกินอ่ะคือแต่ว่าเปิดแรกๆน่าจะปั่นมันอยู่ปั่นให้หน้ายู่แต่เราก็ต้องเทียบกันปอนต่อปอนว่ากระบองเหล็กเนี่ยไม่สามารถ เทียบกับอัศวินขับเคลื่อนได้ปั่นไม่เข้าว่างั้นเถอะเคยเล่นแล้วปั่นไม่เข้าแต่มันอยากเล่นอ่ะตายเกิดตายเกิดแล้วมาปั่นยับยับอะน้อง พี่ยังมีความคิดนะว่าเอาดีไหมแต่ร่างแรกก็หาแงกเหมือนกันนะ หาร่างแรกยังไงอะ ตู้ตัวเหลืองมีไหมกระบองเหล็ก กระบองเหล็กในตัวเหลืองก็ไม่มีนะฮะกระบองเหล็กอยู่แค่ตัวแดงกับตัวม่วงหายากอยู่แต่อัศวินขับเคลื่อน มีในกิจกรรม login นะฮะเนี่ยสัปดาห์ที่2แล้วขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งปั๊บ เนี่ยของสัปดาห์ที่2มีทั้งหินฮีโร่แล้วก็มีตัวอัศวินขับเคลื่อนร่างหนึ่งด้วยนั่นหมายความว่ามันมาพร้อมให้เราประกอบร่างเป็นตัวคอแต่ไม่ใช่ทุกคนทุก ID จะมีถูกป่ะ เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะสุ่มได้ลูกแก้วของ ไอเนี่ยอัศวินขับรถอ่ะมันอาจจะได้สักคน2คนเท่านั้นเองจะไปอยู่ที่ใครล่ะ เอาดีไหม ถ้าเอาก็ต้องซื้อ ID แล้วพี่ <laughs> ใครมีเอามาขายแล้วกันนะครับอ่ะ646เปิดเสาร์นี้หรือว่าเปิดวันพรุ่งนี้นะอัศวินขับรถนะครับราชาทะเลอีกาสนายแล้วก็เอาอะไรอีกเดีย ด้วงอาชูราโหมด นะแล้วก็ฟีนิกแมนโอ้โหเริ่มชักไม่อยากได้ฟีนิกแมนแล้วเห็นแบบนี้เอางี้แล้วกัน นี่ กระบองเหล็กด้วยขอร้อง ความจริงเนี่ยถ้าเกิดจะเอาแฟตมันก็ดูดีกว่านะแฟตเป็นตัว boost ความไวแถม block damage ให้ได้ด้วยนะครับก็แต่ว่า เติมความฝันวัยเด็กหน่อยใครมีพวกลูกแก้วพวกนี้มาติดต่อพี่ก่อนเผื่อพี่ซื้อหรือว่าถ้าเจอในตลาดมาแจ้งพี่เดี๋ยวพี่ให้ค่านายหน้าถ้าพี่ซื้อแล้วก็ปิดดีลนะครับท้ายที่สุดแล้วขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีความสุขนะลองเปลี่ยนมาเล่นฝั่งฮีโร่กันบ้าง SSR บวกฝั่งฮีโร่นี่มันช่างดีนักแลนะครับน่าลองน่าเล่นเซิร์ฟเวอร์646เซิร์ฟเวอร์แห่งการครบรอบ5ปีนะครับใครอยากเข้ากลุ่มแชท Facebook ทักมาได้เลยนะครับ Facebook พี่ปักกี้ภาวันสุเกตแล้วดึงเข้าแล้วก็มาเล่นเกมนี้ด้วยกันยาวๆยันลูกบวชน้อง